เอาละครับสวัสดีครับผมเจอินเนอร์นะครับวันนี้นะครับพบกับช่องครับรถกระดาษฟีเวอร์นะครับเช่นเคยนะครับผมจะมาทำการนะครับ เป่ารถกระดาษครับที่ติดเข็มนะปลายรถกระดาษนะครับเพื่อไปทำลาย ลูกโป่งนะครับแต่ว่า มีสิ่งขีดขวางนะครับก็คือการก็คือเป็นไฟนั่นเองนะครับคือไฟผมจะราดน้ำมันลอนสันนะครับแล้วก็จุดนะครับเพื่อเป็น กำแพงนะครับเพลิงนะครับแล้วก็เป่าทะลุกำแพงเพลิงนั้นหรือไฟนั้นครับไปแล้วก็ไปทำลายนะครับ ลูกโป่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็งั้นไปกันเลยครับผม
เอามา
ยังสวยครับ แม่งมีมี